สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันกับการเรียนกับสื่อออนไลน์นะคะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรายังอยู่ส่วนของการหาร ในการหารวันนี้จะเป็นเรื่องการหารที่ตัวตั้งมี 3 หลัก ตัวหารมี 1 หลักนะคะ ตัวตั้งมี 3 หลักจะเป็นยังไง ตัวหารมี 1 หลักจะเป็นยังไง เราจะมีวิธีการหารอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนติดตามเนื้อหาต่อไปเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้าเนื้อหานะคะ เราจะต้องมารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ 1. เมื่อกำหนดโจทย์การหารที่ตัวตั้ง 3 หลัก และตัวหารมี 1 หลัก นักเรียนสามารถหาคำตอบพร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบได้นะคะ 2. มีความรอบคอบและมีวิจารณญาณในการคิดนะคะ 3. มีทักษะในการปฏิบัติกิจกรรมคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการหารที่มีตัวตั้ง 3 หลัก ตัวหารมี 1 หลักนั่นเองนะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของหารยาวนะคะ ตัวอย่างของวันนี้ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น 314 หาร 2 นะคะ 314 ก็คือเป็นตัวตั้งที่มี 3 หลักนั่นเองนะคะ เราจะมาดูวิธีทำกัน ตัวตั้งก็คือ 314 ตัวหารก็คือ 2 ถูกไหมคะ ทีนี้เรามาดูขั้นที่ 1 หารในหลักร้อย วิธีการหารนะคะ เราจะหารจากซ้ายไปขวานั่นเองนะคะ หรือหารในหลักที่มีค่ามากกว่า ไปหาหลักที่มีค่าน้อยกว่านั่นเองนะคะ เรามาดูเอา 2 ไปหาค่าของ 3 ซิ 2 คูณเท่าไหร่ได้ 3 นั่นเองนะคะ 2 1 2 2 2 4 2 คูณ 2 ได้ 4 ถูกไหมคะ 4 มันมีค่ามากกว่า 3 ถึงแม้จะใกล้เคียงแต่มีค่ามากกว่าก็ใช้ไม่ได้นะคะ ดังนั้น teacher ก็เอา 2 ไปคูณ 1 2 คูณ 1 ได้ 2 teacher ก็ใช้ 2 คูณ 1 นะคะ teacher ก็นำเลข 2 มาไว้ข้างล่างเลข 3 นำ 1 ไปไว้ข้างบนซึ่งจะเป็นผลหารนั่นเอง จากนั้น teacher ก็นำ 3 มาลบกับ 2 เหลือเท่าไหร่คะนักเรียนคิดว่า ถูกต้องค่ะ3ลบ2ก็ต้องเหลือ 1 นั่นเอง อันนี้เป็นการหารขั้นที่1นะคะ เราจะไปดูการหารขั้นที่2กัน ติดตามได้เลยค่ะ มาค่ะ เรามาต่อในการหารขั้นที่2นะคะ จะเป็นการหารในหลัก10นะคะ ทีเนี้ยเราจะมาหารในหลัก10ก็คือเลข1นะคะ อยู่ตรงหน้าเลข4เมื่อกี้นะคะ ในขั้นที่1เราได้2ถูกไหมคะ2ที่อยู่ข้างล่างได้3มาจากไหนก็คือ2ที่เป็นตัวหารที่อยู่ด้านหน้าเลข3นะคะ ไปคูณกับ1ที่อยู่ คู่กับเลข5นะคะ2คูณ1ได้2ตรงเนี้ยเอาเราจากนั้น teacher ก็นำ3ลบกับ2ก็เป็น1ทีนี้1มันก็หาคำตอบจะไม่ได้ถูกไหมคะ teacher ก็ดึงเลข1ลงมา1ที่อยู่ตรงกลางนะคะ หรือ1ในหลัก10นั่นเอง ดึงลงมาเห็นลูกศรสีแดงไหมคะ นั่นแหละค่ะ teacher ก็ดึง1ตัวนั้นลงมานะคะ teacher ก็ไปหาอีก2คูณเท่าไหร่ได้11มีไหม2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12ทีนี้ดูได้เลย2คูณ6มันเลย11 2คูณ6มันได้12 teacher บอกแล้วว่าถ้า เลขที่ใกล้เคียงแต่มากกว่า เราจะไม่นำมาลบไม่นำมาคำนวณถูกไหมคะ teacher ก็นำ2ไปคูณ5ดู2คูณ5ได้10 teacher ก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ2คูณ5 teacher ก็นำ5ไปวางไว้ด้านบนนะคะหรือบนเลข1นั่นเอง ก็คือ2คูณ5ได้10 teacher ก็นำ10มาไว้ข้างล่างนะคะ จากนั้น teacher ก็นำ11ที่อยู่ด้านบนลบกับ10ด้านล่างเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ1นั่นเองค่ะอันนี้จะเป็นการหารขั้นที่2อยู่หารในหลัก10เดี๋ยวเราจะไปดูหารในขั้นที่3ต่อนะคะติดตามเลยค่ะ ต่อเลยค่ะอันนี้จะเป็นการหารในขั้นที่3นะคะหรือเรียกว่าหารในหลักหน่วยนั่นเองนะคะเมื่อกี้เราหามาแล้วนะคะ10ก็มาจาก2ไปคูณ5นั่นเองได้10นะคะทีนี้เมื่อกี้11ลบ10ตรงนี้เหลือ1 teacher ก็ดึง4ลงมาตามลูกศรสีแดงนักเรียนเห็นไหมคะนั่นแหละค่ะถูกต้องค่ะทีนี้ดึง4ลงมาก็เป็น 14 ถูกไหมคะ teacher ก็ไปหาเลยค่ะ2คูณเท่าไหร่ได้ 14 เมื่อกี้ท่องถึงสคูลแม่6 2คูณ6ถูกไหมคะ2คูณ6ได้ 12 ต่อไปขอ2คูณ7ได้เท่าไหร่คะ 14 ถูกไหมคะ ทีเนี้ย2คูณกับ7ได้ 14 ตรงกันเลย teacher ก็ใช้ อันนี้เลยนะคะ teacher ก็นำ7นะคะไปวางไว้ข้างบนเลข4นะคะหรือเรียกว่าไปวางไว้ด้านบนนี้เขาจะเรียกว่าผลหารถูกต้องไหมคะ จากนั้นก็นำ14 มาไว้ข้างล่าง ทีนี้เราจะรู้ผลละว่า 314 หาร 2 จะได้เท่าไหร่นะ teacher ก็ใช้วิธีการลบ 14 ลบ 14 เหลือเท่าไหร่เอ่ย เด็กๆตอบได้ไหม นะถูกต้องค่ะ 14 ลบ 14 เหลือ 0 นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 157 นั่นเองนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆคือผลหารนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปตรวจคำตอบกันในขั้นต่อไปเลยค่ะ เมื่อกี้เราหาคำตอบหรือผลหารถึงขั้นที่ 3 แล้วถูกไหมคะ ทีนี้จะมาถึงขั้นการตรวจคำตอบค่ะเด็กๆ ตรวจคำตอบ teacher ใช้ตัว หารคูณกับผลหาร ก็จะเท่ากับตัวตั้งนั่นเอง ตัวหารก็คือเลข 2 คูณกับผลหารก็คือ 157 นะคะ เท่ากับตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือ 314 ถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อนำ 314 หาร 2 ก็เท่ากับ 157 นั่นเองนะคะ นี่คือคำตอบของข้อนี้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยว teacher พามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็น 402 หารด้วย 3 นะคะ ก็จะเป็นวิธีการหารยาวเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูวิธีทำกันค่ะ 3 นะคะ ก็คือตัวหารนั่นเอง 402 ก็คือตัวตั้งนะคะ teacher ใช้วิธีการหารในหลักร้อยก่อนหรือการหารขั้นที่ 1 ก่อนนะคะ การหารในหลักร้อยเราต้อง ไปหารตัวไหนก่อนคะ ถูกต้องค่ะ เลข 4 ก่อนนั่นเอง ทีนี้เราไปดูซิ 3 คูณเท่าไหร่ได้ 4 3 1 3 3 2 6 นั่นเองค่ะ 6 นี้มากกว่า 4 ไหมคะนักเรียน ค่ะ 6 นั้นมากกว่า 4 ถูกไหมคะ ดังนั้น teacher ก็ใช้ 3 ไปคูณกับ 1 ได้ 3 เพราะ 3 มีเป็นเลขที่ใกล้เคียงและน้อยกว่า 4 นะคะ teacher ก็นำ 3 มาไว้ข้างล่าง 4 แล้วก็นำ 1 ไปไว้ข้างบน 4 1 นี่ก็คือผลหารนะคะ ต่อไปก็นำ 4 มาลบกับ 3 เหลือเท่าไหร่คะ 1 นั่นเอง อันนี้เป็นขั้นที่ 1 การหารในขั้นที่ 1 ผ่านไป เดี๋ยวเราจะไปดูการหารในขั้นที่ 2 ต่อค่ะ เรามาต่อกันในการหารขั้นที่ 2 หรือหารในหลักสิบต่อเลยนะคะ ก็คือเลข 0 นั่นเองนะคะ ที่อยู่หลังเลข 4 อยู่หน้าเลข 2 นั่นแหละนะคะ คือหลักสิบนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ 1 เมื่อกี้ที่อยู่บนเลข 4 เราได้มาจากนำ 3 ไปคูณ 1 ได้ 3 ที่อยู่ข้างล่างเลข 4 ถูกไหมคะ 1 ที่เป็น 10 ข้างล่างเลข 3 นี้ก็นำ 4 ที่อยู่ด้านบนเลข 3 ลบกับ 1 นะ teacher ก็มาดูขั้นที่ 2 ต่อ ก็ teacher ก็ดึงเลข 0 ลงมาค่ะ เลข 0 เห็นลูกศรสีแดงอยู่ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เก่งมากค่ะ ทีนี้ teacher ดึงเลข 0 ลงมา รวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็น 10 นั่นเอง teacher จะไปหาค่าใน 10 นะคะ จะทำยังไงเนาะ เมื่อกี้นำ 3 ไปคูณกับ 1 ก็ได้ 3 3 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ 6 3 คูณ 3 ได้ 9 3 คูณ 4 ได้ 12 12 นี้เกิน ถูกไหมคะ เกิน 10 ดังนั้น teacher ก็ใช้ 3 คูณ 3 นะคะ ก็เป็น 9 teacher ก็นำ 9 มาวางข้างล่างเลข 10 นำ 3 ไปวางไว้ข้างบนเลข 0 อันนี้จะเป็นผลหารนะคะ ทีนี้เรามาหาผลนะคะ ก็คือนำเลข 10 ลบกับ 9 เหลือเท่าไหร่นะคะ 10 ลบ 9 ถูกต้องค่ะ 10 ลบ 9 ก็เหลือ 1 นั่นเอง อันนี้เป็นการหารในหลักสิบผ่านไป เดี๋ยวเราจะไปดูการหารในหลักหน่วยหรือขั้นที่ 3 ต่อ ติดตามเลยค่ะ เรามาดูการหารในขั้นที่ 3 หรือหารในหลักหน่วย สุดท้ายแล้วเราจะรู้คำตอบของข้อนี้แล้ว ถูกไหมคะ ทีเนี้ยเมื่อกี้ 10 ลบ 9 เหลือ 1 teacher ก็ดึงเลข 2 ลงมา หรือเลข 2 ที่อยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ดึงเลข 2 ลงมา รวมเป็นเท่าไหร่นะคะ 12 นั่นเองนะคะ ทีนี้เอา 3 ไปคูณอะไรจะได้ 12 นะคะ เมื่อกี้ 3 คูณ 3 ได้เท่าไหร่นะคะ 3 คูณ 3 ได้ 9 ถูกต้องค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ 3 คูณ 3 ได้ 9 ทีนี้เอา 3 ไปคูณ 4 จะได้เท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ 3 4 12 นั่นเองนะคะ เก่งมากเด็กๆนะคะ 3 คูณ 4 ได้ 12 teacher ก็นำ 12 มาไว้ข้างล่างนะคะ ทีนี้ก็นำ 4 ไปไว้ข้างบน ซึ่งจะเป็นผลหารนะคะ ทีนี้ด้านล่างลบกันเลยค่ะ 12 ลบ 12 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 0 นั่นเอง เก่งมากค่ะเด็กๆ ทีนี้ ผลหารของข้อนี้นะคะ ก็คือ 134 นั่นเอง เราจะไปตรวจคำตอบกันค่ะในขั้นต่อไป เรามาตรวจคำตอบของ 402 หาร 3 กันนะคะ ก็คือ 3 เนี่ยเป็นตัวหารไปคูณกับ 134 คือผลหารเท่ากับ 402 402 ก็คือตัวตั้งนั่นเองนะคะ ดังนั้น 402 หาร 3 เท่ากับ 134 คำตอบในข้อนี้ก็คือ 134 นั่นเอง ให้นักเรียนจำไว้เสมอนะคะ เวลาเรามาตรวจคำตอบเราต้องนำตัวหารมาคูณกับผลหาร ถ้าตัวหารคูณกับผลหารแล้วได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าข้อนี้นักเรียนคำนวณถูกค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ได้เรียนเนื้อหาจบแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ Teacher มะลิก็จะให้นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับการหารนะคะ ว่าการหารต้องทำอย่างไรนะคะ มีวิธีการแบบไหนบ้างนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะนักเรียนต้องท่องสูตรคูณด้วยนะคะ การฝึกท่องสูตรคูณจะทำให้เราเป็นไงคะ ได้การหารด้วยนะคะ ถ้ายังไงตั้งใจทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ